สำหรับวันนี้ผมเอาใจสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับ ราคาประหยัดอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมมากับโปรเจคเตอร์ที่ราคาไม่ถึง สองพัน บาทครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ ไม่ถึง สองพัน บาทครับ วันนี้ผมมากับ FUNFOOX Veno Mini Projector หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ รองรับไฟล์ โฟร์ เค ด้วยครับ ทุกคนทำเป็นเล่นไป แล้วมันเป็นขนาดแบบว่าพกพาไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกนะครับ เอาง่ายๆก็คือมันเกิดมาเพื่อพกพาเลยขนาดมันเล็กมากๆครับทุกคนแล้วบอกเลยว่าฟังก์ชันมันสามารถไปซัดกับรุ่นใหญ่ๆ ราคา ห้าพัน ได้เลยครับเพราะผมดูสเปคแล้วผมแบบเฮ้ยมันราคาแบบไม่ถึง สองพัน จริงหรือเปล่าเนี่ยแบบผมตกใจมากตอนที่ผมเช็คสเปคนะครับแต่พอรวบรวมข้อมูลมาแล้วโอ้โหแบบซัดหมัดต่อหมัดสู้กับรุ่นใหญ่ได้ด้วยนะครับรายละเอียดข้อมูลของเขาจะเป็นยังไงจะถูกใจทุกคนไหมลองไปตัดสินใจพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากจุดเด่นของตัวโปรเจคเตอร์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวโปรเจคเตอร์จะมีความคมชัดสูงมากๆนะครับ รองรับ Input Resolution อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แถมยังสามารถใช้งานกับวิดีโอ โฟร์ เค หรือรองรับไฟล์ โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ค่าความสว่างของเขานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ เอ็น เอส ไอ Lumen ครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยฟังค่านี้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่ำไปหรือเปล่า มันจะใช้งานได้ไหม ผมบอกเลยรอดูตอน test นะครับ แล้วลองตัดสินใจอีกทีนึงอย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะ support ตัวลำโพงมาให้ด้วยนะครับ ขนาด สาม วัตต์ หนึ่ง ตัว ฉะนั้นใครจะพกไปไหนมาไหนแบบว่าไม่อยากพกลำโพงไปด้วยอ่ะ ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งอะไรประมาณนี้ แล้วอยากจะมีโปรเจคเตอร์ไปแบบว่าจอใหญ่ๆ ต่อผ่านโทรศัพท์ได้ด้วย ทุกคนลองคิดดูนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะสำหรับตัวนี้นะฮะ การรองรับภาพของเขานะครับ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วครับ เหมาะกับการใช้งานห้องขนาดเล็กแบบมินิมอลอะไรประมาณนั้น อาจจะไม่เหมาะกับห้องประชุมแบบใหญ่ๆนะครับ แต่ห้องเล็กๆ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น อะไรประมาณนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมา support ตัว Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้าจี และระบบบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าระบบการเชื่อมต่อไร้สายก็มีมาให้ มันก็คุ้มค่าแล้วใช่ไหมคิดดู ส่วนตรงนี้เหมือนกันกับรุ่น ห้าพัน เลยนะครับ ห้าพัน บางตัวยังไม่มีโหมดนี้เลยนะ จริงๆนะ ไม่ได้ใส่โหมดนี้มาให้นะครับ ต่อมาคือส่วนของ Keystone ครับ Keystone คือส่วนของการปรับแบบว่ายืดหยุ่นในส่วนของมุม การปรับให้องศาเนี่ยเท่ากับองศาของตัวผนังอะไรประมาณนั้นนะครับ สามารถปรับ Keystone ได้แบบจัดเต็มนะฮะ ต่อมาคือส่วนของปุ่มและพอร์ตการใช้งานของเขานะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้แบบจัดเต็มนะครับ สามารถปรับปุ่มต่างๆ แล้วก็เชื่อมต่ออะไรต่างๆ ได้แบบจัดเต็มนะฮะ ระบบปฏิบัติการของตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นรูปแบบ Android เก้าจุดศูนย์ ครับ โอ้โห ซัดกันกับรุ่นใหญ่ๆได้เลยนะครับ ธรรมดาที่ไหนตัวนี้นะฮะ สุดท้ายใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน โทรศัพท์ หรืออะไรก็ตามที่ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแบบไร้สายได้บางประเภทนะ สามารถใช้งานได้หมดนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดปัจจุบันตอนนี้ยังมีสี silver เป็นหลักนะครับ แล้วก็การรับประกันเนี่ยอยู่ที่ สอง ปีเต็มเหลือจะเชื่อ โอ้โห โปรเจคเตอร์อันละไม่กี่พันเองนะครับ แค่พันแบบพันไปปลายไม่ถึง สองพัน รับประกัน สอง ปีคิดดู สมมุติใช้ไปไม่ถึง สอง ปีเอาไปซ่อม โอ้โห มันมันคุ้มอยู่นะผมว่านะ เสียไม่ถึง สองพัน เฉลี่ยแค่แบบปีละพันเองอะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ โอ้โห บอกเลยว่าให้มาแบบจุใจเรียกว่ารุ่นแพงๆเนี่ยยังอายเลยนะฮะ โปรเจคเตอร์นะครับ อย่างแรกเลยมีมาให้ครับ รีโมทคอนโทรลครับ สาย อาร์ ซี เอ ครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับทุกคน ขาตั้งโปรเจคเตอร์ครับ ชุดสกรูครับ ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ กระเป๋าใส่เพื่อเอาไว้พกไปไหนมาไหนนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ คือแบบออกแบบมาเพื่อพกไปไหนมาไหนอยู่แล้วนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบ แอล ซี ดี Projector นะครับ ซึ่งรูปแบบการใช้งานของเขาเป็นแบบ Smart ที วี ดีๆเลยครับ ถ้าใครเคยใช้แบบ Smart ที วี ใช้รีโมทกด แล้วก็เลือกดู Netflix หรืออะไรประมาณนี้ โปรเจคเตอร์ตัวนี้มันสามารถทำได้แบบเดียวกันเลยครับ ฉะนั้นใครจะใช้งานให้แบบ มีความสะดวกคล้ายๆกับ Smart ที วี เนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะฮะ แล้วถ้าเกิดดูขนาดของเขาเนี่ยมันจะเป็นขนาดเล็กครับ เป็นขนาดพกพา คือมันจะไม่ใหญ่เหมือนตัวท็อปๆอ่ะ นึกออกไหมถ้าเกิดเป็นแบบตัว ห้าพัน หรือว่าตัวหมื่นหนึ่งบางตัวเนี่ยมันจะเป็นขนาดที่ใหญ่มากๆ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบไซส์มินิครับ ไซส์มินิที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกนะครับ พร้อมกระเป๋าเขามีกระเป๋าให้ใช่ไหม คือเอาไว้พกแบบเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนนอกสถานที่อะไรประมาณนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ตัวฐานเนี่ยจะมีการรองรับการปรับขึ้นปรับลงได้ด้วยนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยไม่มีแบบนี้มาให้นะผมบอกเลยนะครับ แล้วคือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฐานที่แบบสามารถปรับแบบปรับระดับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ปรับให้มันยกก็ได้ ปรับให้มันนอนแบบระนาบกับพื้นก็ได้ สามารถปรับได้เต็มที่นะฮะ ต่อมาคือส่วนของ resolution ของเขานะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่า resolution ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สิบหกต่อเก้า นะฮะ รองรับการใช้งานวิดีโอ โฟร์ เค ด้วย ย้ำว่ารองรับไฟล์ โฟร์ เค นะครับ ไม่ใช่โปรเจคเตอร์เป็นแบบ โฟร์ เค นะ ย้ำไว้บางคนอาจจะแบบสับสน แล้วก็ซื้อไปแล้วก็เซ็งอะไรประมาณนี้ เอ้ย ทำไมรีวิวบอกว่าแบบ ไฟล์ โฟร์ เค แล้วมันทำไมเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ จริงๆ ไม่ใช่ตัวนี้รองรับไฟล์ โฟร์ เค ย้ำกับทุกคนไว้รองรับได้ เพราะบางตัวเนี่ยไม่รองรับนะครับ คือเปิดแล้วมันจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนั้น ผมก็เลยย้ำกับทุกคนไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของระยะที่เขารองรับนะครับ ตัวนี้ระยะที่เขารองรับเนี่ย screen size อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้ว ระยะความไกลเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง ห้า เมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นขนาดที่ใช้งานกับห้องนอนห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆนั่นแหละนะฮะ แต่ถ้าเป็นห้องประชุมหรือห้องเรียนอะไรประมาณนี้ที่มันแบบใหญ่จนเกินไปอ่ะ ผมว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแล้ววิธีการปรับตรงนี้นะครับ ในการปรับโฟกัสต่างๆของเขาระยะของเขาเนี่ยสามารถปรับผ่านรีโมทคอนโทรลเท่านั้นนะฮะ จะไม่สามารถปรับผ่านแบบตัวโปรเจคเตอร์ได้นะครับ ก็จะมีปุ่ม F ลบกับ F บวกอะไรประมาณนี้ก็กดได้นะครับ เลือกเอาว่าอยากจะให้มันเป็นโฟกัสแบบไหนระยะไหนนะครับ รองรับตัวลำโพงมาให้นะครับ เป็นลำโพงขนาด สาม วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับ ฝั่งเดียว ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นลำโพงที่ค่อนข้างขนาดเล็กนะ ก็เอาไว้แบบฟังแก้ขัดได้ มันจะไม่ได้ลั่นมากเหมือนแบบ ห้า วัตต์หรือ สิบ วัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับ แบบว่าเราไปเที่ยวหรือว่าไปสังสรรค์แล้วก็เออไม่อยากพกลำโพงไปด้วย เอาผ่านตัวแบบโปรเจคเตอร์เลยเบาๆฟังแบบเอาไว้แบบแก้เซ็งอะไรประมาณนั้นนะผมว่าใช้งานส่วนตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดเอาไปฟังแบบจริงจังอ่ะไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างเบาพอสมควรนะฮะ ในส่วนของเลนส์ของเขาเป็นยังไงครับ ตัวนี้เลนส์ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบ แอล ซี ดี ครับ มีค่าความสว่างค่อนข้างแบบอยู่ในระดับปานกลางนะ ส่วนแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ทางแบรนด์เนี่ยย้ำมาเลยนะครับว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นใช้งานไปได้ยาวๆครับ ถ้าเกิดมันแบบมันพังภายใน สอง ปีก็ส่งเคลมนะครับ เพราะว่าประกัน สอง ปีแบบจัดเต็ม ฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะตัวนี้จะรองรับรูปแบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ ในการเชื่อมต่อ Connect Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth กับอุปกรณ์ภายนอก หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ในการใช้งานกับ อ่า YouTube Streaming Application ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัวระบบปฏิบัติการของเขาเป็นรูปแบบ Android เก้าจุดศูนย์ นะครับ ก็เหมือนโทรศัพท์ดีๆเครื่องหนึ่งหรือว่าสมาร์ทโฟนดีๆเครื่องหนึ่งเลยนะครับต่อมาคือส่วนของปุ่มการปรับของเขาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับ มีหลากหลายปุ่มเหมือนกันนะ ตัวนี้หลักๆรู้สึกจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกัน แล้วก็พอร์ตการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ปุ่มแรกนะครับคือส่วนของ power ครับ คือปุ่มสำหรับการเปิดปิดตัวอุปกรณ์ครับ ปุ่มเมนูครับ เป็นปุ่มการเลือกเมนูต่างๆ ปุ่ม back นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับการย้อนกลับแบบกดไปเมนูแล้วก็ย้อนกลับอะไรประมาณนี้นะครับ และปุ่มที่สี่คือปุ่มโอเคนะครับ คือปุ่มกดตกลงนั่นเองนะครับต่อมาคือส่วนของพอร์ตการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ตนะครับ มีมาให้สำหรับเสียบใช้งานอุปกรณ์ภายนอก หรือเสียบอุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นเมาส์หรือคีย์บอร์ดอะไรประมาณนั้น จากที่ผมลองทดสอบนะครับ ตัวเมาส์สามารถใช้งานได้นะครับ ทำให้ตรงนี้สะดวกมากๆในการใช้งานนะฮะ ต่อมาส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายนอกคอมพิวเตอร์ เครื่องคอนโซล หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพาอะไรประมาณนั้นใช้งานได้หมดนะครับ ต่อมาพอร์ตที่สามคือ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเสียบลำโพงหรือว่าหูฟังครับแล้วก็ เอ วี Port นะครับ สำหรับการใช้งานอุปกรณ์เพิ่มเติม อุปกรณ์อื่นเพื่อใช้งานกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของการระบายอากาศนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะมีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ มีพัดลมมาให้ ฉะนั้นใครจะใช้งานแบบระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยไม่เป็นปัญหานะครับ มีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดี ต่อมาในส่วนของวัสดุของเขานะครับ ตัวนี้วัสดุของเขาเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมมันเบามากนะทุกคนเท่ากับคีย์บอร์ดผมตัวหนึ่งอ่ะ คีย์บอร์ดยังหนักกว่าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้อ่ะ ทุกคนลองคิดดูนะครับ ฉะนั้นใครจะพกไปไหนมาไหนอย่างที่ผมบอกไป สะดวกแน่นอนไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนของน้ำหนักนะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของระบบปฏิบัติการในการตั้งค่าของเขากันบ้างนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้ Android เก้าจุดศูนย์ เป็นระบบปฏิบัติการหลักสำหรับตัวอุปกรณ์ ฉะนั้นความลื่นไหลเนี่ยบอกเลยว่าลื่นๆ ไม่มีสะดุดนะครับ ใช้งานร่วมกับเมาส์กับคีย์บอร์ดได้ด้วยนะฮะ อันนี้สำคัญมากๆ ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยจะแบ่งแยกย่อยได้หลากหลายมากๆนะครับ ส่วนของหน้าหลักจะสามารถเลือกโหมดการใช้งานตามความบันเทิงได้จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney Plus ก็มีมาให้ด้วย คือมีทุกอย่างที่แบบสมาร์ทโฟนหรือว่าตัวสมาร์ททีวีมีอ่ะมันก็มีหมดนะครับ เพราะว่า Android เก้าจุดศูนย์ มันก็สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ใช่ไหมมันก็มีหมดนั่นแหละครับ สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะ ส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ มีหลากหลายโปรไฟล์ให้เลือกนะครับ ปรับแบบละเอียดเลย ละเอียดในที่นี้คือละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วหลากหลายมากๆ ส่วนของการปรับที่เน้นเป็นพิเศษจะเป็นเรื่อง Keystone ครับ อย่างที่ผมบอกไปมันจะสามารถซูมได้ สามารถจัดการองศาได้ ตั้งค่า auto ให้ควบคู่กับตัวผนังที่เราฉายภาพเข้าไปได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ตั้งค่าได้เต็มที่ ฉะนั้นในการตั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบน หรือว่าตั้งไว้หัวที่นอนอะไรก็ตาม มันก็สามารถตั้งค่าในการใช้งานตรงนี้ได้หมดนะครับ ต่อไปเราลองไปชมในส่วนของการ test กันบ้างว่าพอ test แล้วเนี่ยภาพจะเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างลองไปชมกันนะฮะ
You puked on my lawn.
There's no turning back now.
When you're in a race, the cockpit is gonna be a hundred forty degrees Fahrenheit. The G-forces will be twice what an astronaut experiences upon liftoff. I can't see.
ราคาของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมโปรนะ ถ้าเกิดซื้อถูกช่วงก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ แนะนำเลยสำหรับใครที่มีงบจำกัด แต่ว่าอยากจะมีโปรเจคเตอร์เอาไว้พกไปไหนมาไหนอ่ะ แล้วก็แบบราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาจับต้องได้เนี่ย ตัวเนี้ยผมว่ามันก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะ คือมันไม่ได้แบบจ่ายไปเกือบ สองพัน ให้มาแบบน่าเกลียดน่าเกลียดแบบภาพก็แตกๆ สวยก็ไม่สวย keystone ก็ปรับไม่ได้อะไรประมาณนั้นไม่ใช่อย่างนั้น แต่ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบเหมือนโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบราคาแบบ ห้าพัน บางตัวเลยนะครับ คือฟังก์ชันให้มาแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ รายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สั่งซื้อราคาทุกอย่างแปะให้หมดแล้วนะครับ สั่งซื้อได้เต็มที่ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ